สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์รายการสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งและต้องการความแตกต่าง เราจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของการแคมปิ้งนวัตกรรมของ rare item ระดับโลก เพราะเราอยากให้คุณเป็น camper มืออาชีพเหมือนกับเราครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับ S Camp Safari และสัปดาห์นี้นะครับ เป็นซีรีส์แรกที่เราจะไปตามหาของหายากในประเทศญี่ปุ่น จุดประสงค์ที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับ 1. พอดีเพื่อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเชิญมาให้เราไปดูงานรถบ้าน เป็นงานใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น 2. นะครับ เราจะไปดูของหายากที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว 3. เราจะไปท่องเที่ยวนะครับ โดยนั่งรถบ้าน นะครับ เป็นมอเตอร์โฮมขับไปเที่ยวตามสถานที่ดังๆ ต่างๆ ประเทศญี่ปุ่น ท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ รัดเข็มขัดเตรียมตัวไปประเทศญี่ปุ่นพร้อมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพีเอส Camp Safari นะครับ วันนี้พีเอสจะพาไปเที่ยว Japan ไปกับสปอนเซอร์ผู้น่ารักนะครับแม็ก
ญี่ปุ่นนี่เขาเล่นเต็นท์กันแบบจริงจังขนาดไหน
น่าจะต้นๆของโลกนะครับ
ที่นู่นอะไรถูกครับ
ไม่มีอะไรถูกเลยครับ มีแต่แพงหมดเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปช็อปพาเปรียบเทียบราคาเมืองไทย ราคาจะสูสีกันไหม ตอนนี้กำลังลงนะฮะสนามบินนาริตะ
ท่านผู้โดยสารคะ การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะแล้วค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาถึงแล้วฮะเรานัดน้องต้นไว้ก็จะมาอาสาดูแลทริปนี้พีเอสวันนี้โอ้ขอบคุณมาก
เป็นยังไงพี่ เดินทางเหนื่อยไหม
น้องต้นมาอยู่กี่ปีครับเนี่ย
3ครับพี่
3 ปีแล้ว
ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่หรอกครับ
จริงเหรอแต่อยู่ไปหน้าเหมือนญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
<laughs> พอตัว
ไปวันนี้เดี๋ยวพาไปไหนกัน
โอเคครับโอเค เดี๋ยวไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน
นี่เราจะเดินทางกันยังไงครับพี่
จะเดินทางรถไฟครับ ไฟมันจะมี2 choice Choice แรกเนี่ยเขาเรียกว่า next นะ
นะครับ
next เนี่ยมันจะยิงตรงจากนาริตะไปที่โตเกียวหรือเวโนะได้เลย คน local อย่างผมเนี่ยก็จะไปเคเซไลน์ระยะเวลาเนี่ยเคเซไลน์มันจะประมาณชั่วโมง 20 นาที แต่ next ที่ว่าเร็วสุดก็ชั่วโมงหนึ่งส่วนต่างแค่ 20 นาทีผมว่ารอได้ เทียบกับราคาประมาณ 1,400 เยนกับ 2,500 เราก็จะ save ประมาณ 1,000 เยนหรือประมาณ 300 บาทได้
ต่อคนเหรอฮะ
ต่อคน
โอ้โห
ครับ
ไหนๆทริปนี้เราก็ใช้รถไฟเป็นการเดินทางหลักแล้ว ผมมีทริคเล็กๆสำหรับการใช้รถไฟที่ญี่ปุ่นมาฝากกันครับ นั่นก็คือ 5 ข้อห้ามที่ไม่ควรปฏิบัติบนรถไฟญี่ปุ่นครับ ข้อแรกไม่นั่งในพื้นที่ priority seat คนญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับ priority seat มากครับ ถึงแม้รถไฟจะโล่งแค่ไหนก็ตาม พวกเขาจะไม่นั่งเก้าอี้เหล่านี้ และจะเปิดทางให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการและสตรีมีครรภ์ได้ใช้บริการก่อนเสมอครับ ข้อ 2 ไม่สะพายกระเป๋าไว้บนไหล่ในขณะที่มีผู้โดยสารหนาแน่นครับ โดยธรรมชาติของรถไฟญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆครับ โดยเฉพาะเวลาเร่งด่วน ชาวญี่ปุ่นจะไม่สะพายกระเป๋าไว้ด้านข้าง แต่จะถือไว้บริเวณด้านหน้าของตนเองแทนครับ เพื่อเปิดทางให้มีพื้นที่สำหรับผู้อื่นที่เข้ามาโดยสาร หรือแม้แต่เวลานั่งบนเก้าอี้ ชาวญี่ปุ่นก็จะวางกระเป๋าไว้บนด้านหน้าขาของตนเอง แม้เก้าอี้ข้างๆจะว่างก็ตามครับ ข้อ 3 ไม่อ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์ขณะที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่น จริง ๆ โดยปกติแล้ว ชาวญี่ปุ่นมีนิสัยรักการอ่านอย่างมากครับ แต่ในขณะที่ใช้บริการรถสาธารณะ ชาวญี่ปุ่นก็มีมารยาทที่เคร่งครัดที่จะไม่อ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์ในชั่วโมงเร่งด่วนของการโดยสาร เพื่อโฟกัสต่อสิ่งรอบข้างอยู่ตลอดเวลาครับ ข้อ 4 ไม่นั่งไขว่ห้างขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้ โดยเก้าอี้บนรถไฟที่ออกแบบมาให้รองรับเฉพาะบริเวณลำตัวเท่านั้น ชาวญี่ปุ่นทุกคนจึงถือเป็นมารยาทที่จะไม่นั่งไขว่ห้างขณะโดยสารอยู่บนรถไฟครับ เพราะขาของพวกเขาอาจจะไปรบกวนยังเก้าอี้ข้างๆได้นั่นเองครับ และข้อสุดท้ายไม่ยืนขวางหรือพิงพนักข้างประตู ไม่ว่ารถไฟตู้นั้นจะว่างแค่ไหนก็ตาม โดยปกติแล้ว ถ้าไม่มีที่นั่งผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะเดินไปพิงพนักข้างประตู แทนที่จะห้อยแขนให้เมื่อยตามราวใช่ไหมล่ะครับ แต่ชาวญี่ปุ่นกลับไม่คิดอย่างนั้นครับ พวกเขาไม่เคยพิงพนักข้างประตูเลย ไม่ว่ารถไฟตู้นั้นจะว่างขนาดไหน เพราะมารยาทที่ถือปฏิบัติกันมาว่า จะไม่มีการยืนขวางประตูนั่นเองครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อห้ามที่ไม่ควรปฏิบัติบนรถไฟญี่ปุ่น อย่าลืมนำไปใช้กันได้นะครับ
ตอนนี้เราจะไปที่พักนะฮะ เรามาอยู่อุโนะแล้ว
ก็ประมาณ 3 องศา ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้
เนี่ยนะ
重力をらしくらすといくつの数と数子休日くらいくいつくし辛くなる週末に絵を描いてみたいつものよう。
นะครับในช่วงนี้นะครับพี่เอก็จะบอกว่าเป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยหรือ trick นะครับในการที่เราจะไปซื้อของในต่างประเทศเนี่ยในร้านญี่ปุ่นเนี่ยต้องรู้อยู่ว่าเขาอยู่เมืองอะไรนะครับและมีรถไฟผ่านไหมมีรถอะไรผ่านเป็นช่วงเวลาต้องศึกษาของเขาก่อนแล้วว่าของเขาเนี่ยที่จะวางจำหน่ายมีชื่อร้านอะไรบ้างเราต้องรู้ครับว่าสิ่งที่จะไปตามหาของเนี่ยของ rare item เนี่ยแต่ละร้านค้าเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์แต่ละชนิดไม่เหมือนกันพวกนี้ต้องตั้งใจไปจริงๆนะครับถึงจะได้ของที่ rare item จริงๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากไปตามหาของเหมือนผมเนี่ยการที่เราสื่อสารเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเพราะประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่พูดภาษาอังกฤษอาจจะต้องมีล่ามแต่ญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรไหมครับเขาเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ สมมติเขาตั้งราคาไว้เท่าไหร่เขาจะไม่มีขึ้นไม่มีลงและไม่ลดราคาเขาจะเป๊ะเรื่องนี้ทำให้เรามั่นใจได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่เอาเปรียบทางด้านเรื่องราคาและเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับการที่จะไปช้อปปิ้งพวกนี้ 1 เรื่องของสุขภาพ 2 เรื่องภูมิอากาศการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเราไม่สามารถย้อนกลับไปซื้อในร้านเก่าได้เพราะเรามีแต่เดินหน้านะครับการเดินทางที่จะกลับไปซื้ออุปกรณ์หรืออะไรของช้อปปิ้งร้านนั้นน่ะเราต้องตัดสินใจเลยว่าเราจะซื้อกลับไปซื้ออันไหนคุ้มค่ากว่านะครับอันนี้คืออีก trick หนึ่งนะครับเวลาสำหรับคนที่จะไปซื้อเหมือนผมนะครับควรคิดและวางแผนดีๆ
พี่ต้นอากาศเท่าไหร่วันนี้
วันนี้0 องศาพอดีเป๊ะหนาวหนาว
ก็เย็นเย็นระดับหนึ่งก็จะทนได้
แต่ไม่ทรมาน
สีอะไรเขียวอ่ะ
สีเขียว JY
สีเขียวนี่เป็นสีเขียว
ขึ้นรอยืนฝั่งซ้ายพี่แต่ถ้าเกิดคนรีบอ่ะอยากเดินแซงก็เขาจะถอยขวา
วันนี้เราก็ขออนุญาตทางเจ้าของนะฮะซึ่งเราบอกว่ามาจากประเทศไทยเขาก็น่ารักมากเดี๋ยวจะอุดหนุนเขาเขามีแบรนด์ที่ผมชอบหลายแบรนด์ราคาดูซิว่าจากประเทศไทยกับที่ญี่ปุ่นอันไหนถูกแพงกัน อันนี้คือลังน่าจะเป็นรังของ Snow Peak แล้วเขาไป custom
งาน craft
งาน craft หมดแล้วนะฮะ custom หมดนะครับซึ่ง จะเป็นของที่หายากพอหลุดออกจากร้านนี้ไปจะเป็นของ resale นะครับ
คือนามบัตรหยิบของนี่คือวิธีซื้อของที่ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่
แต่ละร้านไม่เหมือนกันบางร้านก็เป็นหยิบของจริงไปจ่ายแต่ร้านนี้คือคุยตะกี้เขาบอกว่า
อ่า
หยิบบัตรมาอย่างเดียวแล้วเขาไปหยิบในสต็อกมาให้
นี่นะครับเป็นมีด
อืม
แก้วใบนี้นะครับ 9,300 วันนี้เราก็มาร้านเล็กๆนะครับแต่เปี่ยมด้วยคุณภาพของเขา
จริง
ของเขาเป็นที่นิยมมากเอางี้ของ rare item ทุกอย่างมารวมที่นี่นะครับ
อืม
เป็นงานศิลปะของญี่ปุ่นเขา
อืม
มันพูดถึงราคาไม่ได้นะครับเสร็จแล้วพอมันหมดปุ๊บอย่างเงี้ยวันเนี้ยเรามาเจอได้เห็นของเยอะไม่เกินวันเนี้ยเดี๋ยวของหมดละหมดร้านละ
เกลี้ยง
เขาจะเป็นอย่างนี้การขายของเขา
รายการที่เรา จะซื้อครับ
โอ้โห
<laughs> แทบจะเหมา
ล้านเยน น่าจะซื้อถึงประมาณล้านเยน
อืม
เราไปดูกี่ที่นะวันนี้3ที่
3-4 ที่ครับที่นี้ก็จะหมดวันแล้วเนี่ยซื้อของยากครับญี่ปุ่นไม่ได้ซื้อง่ายๆนะฮะบรรยากาศที่ผมเข้าไปนะครับสิ่งที่เราประทับใจที่สุดในการขายของเขาเนี่ยเขาจะไม่แปะราคานะครับ เขาจะวางนามบัตรไว้แต่สินค้าเขาเป็นชุดๆว่าสมมติเช่นมีดเขาก็จะมีนามบัตรวางไว้สมมติว่าเขามีมีด10 อันเขาจะวางนามบัตรไว้10 อันถ้าเราหยิบไปอันหนึ่งถ้าเกิดเราซื้อเขาชิ้นหนึ่งเขาจะรู้สต็อกเลยว่าเขาเหลืออยู่9 ชิ้น นี่คือเป็นหนึ่งไอเดียนะครับของคนญี่ปุ่นท่านผู้ชมคนไหนนะครับจะเอามาใช้ เป็นจุดขายของที่ร้านก็ทำได้นะครับ อย่างร้าน Geek Field จุดเด่นก็คืออะไรไหมครับ ที่เขาทำสินค้า เขาคิดขึ้นมาเอง ผลิตเองจำนวนไม่เยอะนะครับ และเขาก็บอกว่างานที่เขาจะขายเนี่ยเขาจะต้องมีวันที่เขาจะออกมาขายในวันนั้นๆ เขาจะไม่ทำของระวางบนร้านเขาเลย เขาก็จะนัดว่าวันนี้เขาจะไปออกบูธที่ไหน ไปออกงานที่ไหน และบางสิ่งที่หายากต้องไปจับฉลากจะสามารถซื้อของเขาได้ นี่คือสิ่งที่ทำ story ทำให้ผมต้องตามไปหาร้าน Geek Field
ดูของนะฮะแต่ละอย่างเขาผมว่าเมืองไทยเล่นกันไม่เกิน 20 คน เพราะว่างานพวกนี้เป็นงานลึก คือคนไทยอ่ะพอฮิตถึงจะเล่น พี่พูดหมายถึงว่าในตัวพี่เองนะ พี่เองก็เป็นผู้เล่นเหมือนกัน ถ้าเขาฮิตพี่ถึงจะเล่นตาม แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ฮิตแล้วอันนี้เป็นหม้อข้าวญี่ปุ่น
ใช่
นะครับ เรากินข้าวไปแล้วก็ใส่นี่มันจะเก็บความร้อน
ใช่
แล้วดูงานเขาที่ฮะ
โอกามาดอนแปลว่าก็คือไอ้ตัวเนี้ยคือชื่อมันหม้อหุงข้าวญี่ปุ่นนะ ฝาปิดเขาจะเป็นอย่างนี้เลย แต่เขาเนี่ยเขาผนวกกับงานแคมป์
เอาไป
ของแคมป์มา
เขามี
เขาก็เลยย่อขนาดมาเป็นตัวนี้
แล้วเท่าไหร่2,000 กว่า
10,000 เยนก็2,600มันเหลืออันเดียวพี่เนี่ย <laughs> ใบเดียว
เราใส่เก้าอี้
ในวันนั้นนะครับ ผมเองเนี่ยตกใจ สินค้าที่เขาในร้านเขาน่าซื้อทั้งหมด บางสินค้าเขาผลิตเอง บางสินค้าเขารับมา แต่บางสินค้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นตัวแทนนะครับเขาเป็นเพื่อนกันมาฝากขาย เป็นงานแบบบูสครับหมายถึงว่าผลิตไม่เยอะ แล้วก็มาวางให้เขาโชว์ในร้าน ผมเองเห็นแล้วแบบว่า อยากได้ทุกอย่างเลย ผมก็เดินหยิบไปเลยเหมาทุกกองนามบัตรหยิบหยิบหยิบเขาตกใจเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะให้คุณอะ นำไปขายต่อคนอื่น ผมบอกว่าผมไม่ได้ไปขายต่อคนอื่น เนื่องจากว่าผมอยากจะซื้อไปฝากเพื่อน แล้วก็มาโชว์สะสมแล้วก็ใช้ เขาก็บอกว่าเขาอยากให้คนอื่นได้ใช้บ้าง ก็เลยพูดว่าไม่ให้เราเหมาอะแหละ แต่เราก็คิดว่าในใจว่าถ้าเรามาแล้วเสียค่าเครื่องบินแล้วเนี่ย เราควรจะซื้อให้คุ้ม แต่จริงๆเขาพูดมาก็มีเหตุผลนะครับในการแบ่งปันการเล่นของแคมปิ้งเนี่ย จนเราซื้อนะครับแทบจะหมดร้านเขาลูกน้องเขานะครับเขาก็โทรบอกเจ้าของร้าน
เจ้าของก็เลยแบบอยู่เป็นใครเนี่ยมาซื้อ เราก็เลยบอกว่า เขาไม่รู้จักเราเราก็เขาเลยแบบเดี๋ยวเขาจะมาจากบ้านเลย เขาจะมาจากบ้านอีกประมาณถึงเนี่ยบ่าย 2เขานั่งกังเซนมาเลยเขาบอก ผมไม่รู้เขามาจากไหนยังไม่เจอเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วยเรากินกาแฟ นะครับนั่งจิบกาแฟเขา
เขาบอกว่าเขาอยากจะพบตัวเราว่าเราคือใครทำไมถึงต้องซื้อเขาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเขาจะมาคุยด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพบกับซาโจโกกิ เป็นเจ้าของร้าน Geek Field นะครับ เขาจะมา drip กาแฟ ให้เรา ดื่มว่าจะเป็นยังไง และผมได้ช้อปปิ้งอะไรของเขามาบ้างนะครับ พบกันในช่วงหน้า
今そこに立ててるバリスティックスさんの椅子
ที่เขาใช้เขาชอบใช้อะไรเขาชอบยี่ห้อ
บาลิสติก บาลิสติกเนี่ย
ไหน
นี่
この足にこういうのがついてて、こうグラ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 こうできる。
สนับสนุนโดย Best Way Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ แคมป์อาร์ตศิลปะแห่งการแคมปิ้ง